สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมภาคจริยานุกุลพันธ์นะครับ
ผมศักดาโชติทวีเจริญกุลครับ ก็วันนี้หน้าใหม่นะครับมาแทนพี่ไก่
หน้าใหม่ครับ มาแทนพี่ไก่ครับ
บังเอิญว่าพี่ไก่เขาก็มีหน้าที่ภารกิจติดพันไปทำหน้าที่อื่นนะครับผมเลยต้องมาแทนแกนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ ไม่เป็นไรครับ หน้าใหม่ หน้าใหม่แต่ประสบการณ์เยอะครับ เราก็มาชม มาชมพี่ต้อมในอีก มาให้ความรู้นะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ที่ชื่นชมกันขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะพี่วันนี้เรามีเอ่ออสังหาริมทรัพย์ประเภทไหนครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม ได้ พี่ต้อมครับวันนี้อสังหาประเภทนี้เราเป็นที่อยู่อาศัยครับ ประเภทที่อยู่อาศัย แต่ว่าเป็นเนื่องจากว่าอยู่ในทำเลทองนะครับ คือย่านสุขุมวิทเลยนะครับ
สุขุมวิทเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ก็เลยจะเป็นคอนโด วัน เอ็กซ์ นะครับ ตรงสุขุมวิท ยี่สิบหก ครับพี่ต้อมครับ
ยี่สิบหกก็อยู่แถวๆพร้อมพงษ์ทองหล่อเอกมัย
พงใช่
นะครับแถวๆนั้นเนาะ
ครับผม
ครับ
โซนนั้นก็ส่วนใหญ่เลยไฮไลท์ของโซนนี้ฮะ โซนสุขุมวิทโซนนี้ก็จะเป็นที่พักอาศัยครับพี่ต้อมครับ แล้วก็จะเป็นที่พักอาศัยของชาวต่างชาตินะครับ
อืม
เน้นไปทางยุโรปก็ได้ ญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าเราจะเน้นไปทางเอเชียเราดีกว่า ก็คือญี่ปุ่นมันเยอะมากเลยครับตรงนั้น
ที่เน้นเลยก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับว่าเด่นด้านไหนนะครับตรงนี้ครับโอเคครับ
ญี่ปุ่นครับ โอเคครับพี่ต้อมครับ เยี่ยมครับ ทีนี้เนื่องจากว่าทำไมถึงถึงถึงเน้นไปทางของคนต่างชาติ เนื่องจากคนต่างชาติตรงนั้นเนี่ยชอบเดินทางไปมาสะดวกครับ เพราะว่าช่วงนี้เลยนะครับ ตรงละแวกนี้เป็นทำเลทองของตัวอาคารสำนักงานนะครับ แล้วเพื่อทางทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีอาคารศิวาเทลนะครับ อาคารกรีนทาวเวอร์นะครับ อาคารสมัชชาวานิช แล้วก็อาคารดิเอ็มโพเรียมทาวเวอร์ รวมถึงการเดินทางเนี่ยไปมาสะดวกมากครับพี่ต้อม
แทบจะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ
ยก เป็นไฮไลท์ใช่ใช่
ที่นี่เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทเอ่ยติด บี ที เอสแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งแถมยังเป็นอาคารในเชิงของสำนักงานธุรกิจอีก
ใช่ ใช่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  โอ้โห ถูกต้องครับครบครบครันครับแถวนี้ครับ
นะฮะ
เหมาะกับการเป็นที่พักอาศัยอย่างยิ่งครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของ Overview
ครับ
ว่าคอนโดในส่วนนี้มีเป็นมี detail อะไรบ้างนะครับ
ได้ครับ อ่าสำหรับตัวอสังหาตัวนี้นะครับ เป็นห้องชุดนะครับพี่ต้อม
เป็นห้องชุดนะครับ
อยู่ชั้นที่ยี่สิบสี่ โอ้โห
โอ้ ซีแบบประมาณเหมือนจะ
เห็น
sea view เลย
เห็นรอบกรุงเทพเลยใช่ใช่
สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวเชียว
พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ ห้าสิบสองจุดสองสี่ตารางเมตรนะครับก็ใหญ่
โอ้ ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวถ้าห้าสิบสองถ้าตีเป็นคอนโดก็ประมาณสองห้องนอนเลยนะครับเนี่ย
ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่ครับค่อนข้างใหญ่ ถูกต้องครับสองห้องนอนครับตัวนี้นะครับ
อืม
อ่าราคาครับราคาราคาต่อตารางวาก็อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทนะครับต่อตารางวานั้นทำให้มูลค่าสำรวจเบื้องต้นพี่ต้อมอยู่ถึงห้าล้านบาท
อืม ห้าล้านห้าล้านนะครับ
ห้าล้าน ห้าล้านก็ถ้าอยู่โซนโซนนั้นก็ได้ก็โอเคครับห้าล้านก็ถือว่าโอเคครับห้าล้านสาม
ราคาไม่แพงนะผมว่าราคาไม่แพงนะ
ราคาไม่แพงได้อยู่ครับ ซึ่งถ้าพี่ต้อมฟังอีกตัวเลขหนึ่งพี่ต้อมมาตกใจวงเงินขอสินเชื่ออยู่ที่ล้านห้าครับพี่ต้อม
ล้านห้า
ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
โอ้โห ต้องรีบจับจองเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับอสังหาตัวนี้นะครับ
เออ ครับ แล้วราคาต่อตารางวาก็ไม่ได้แพงนะครับเนี่ย
ไม่ได้แพงครับไม่ได้แพง
อืมฮึครับ
ยังไงท่านผู้ชมลองไป search ใน Google ดูว่าโซนนี้เขาอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าราคาขายต่อหรือเราว่าซื้อมือหนึ่งมือสองลองไป search ได้เลยว่าราคานี้ถูกจริงๆถูกจริงๆครับถูกจริงๆก็อาจแอบกระซิบลูกค้าอาจจะร้อนเงิน
อืม ถือว่าถูกทีเดียวเชียวนะครับ โอ้
เอออาจจะร้อนเงินอาจจะร้อนเงินครับ
ถึงทำให้ราคาการประเมินที่ขอมาทำให้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเพราะปกติ VCare เขาก็จะแบบ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จริงๆได้อยู่มานักสองล้านห้าแต่ว่านี่เขาขอมาล้านห้าก็โอเคครับเรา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 จึงรีบนำมาเสนอทันทีเลยครับ
ตีไว้ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพดาน อืม อืม ครับผมถือว่าโอเคทีเดียวนะครับเอ่อต่อไปจะเป็นในส่วนของที่ตั้งการเดินทาง
โอ้อย่างที่
เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างที่พี่ต้อมแจ้งไว้ตอนเริ่มแรกก็คือมันจะเป็นเส้นสุขุมวิทนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีไอตัวพร้อมพงษ์นะครับอ่าแล้วก็ทองหล่อแล้วก็
อืม ถ้าดูจากแผนที่นะครับนะถ้าดูจากแผนที่ของเรานะครับ
แผนที่นะครับแล้วก็ ดูง่ายๆก็จะเป็นพร้อมพงษ์นะครับแล้วก็ทองหล่อแล้วก็เอกมัยนะครับทีนี้เรามาดูว่าตรงนั้นตรงตรงตรงโซนนั้นเนี่ยมีอะไรเป็นไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เอ่อที่ช้อปปิ้ง
ทองหล่อ เอกมัย อืม อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาไม่ว่าใช่
สถานที่ท่องเที่ยวช้อปปิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นที่ออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นสถานพยาบาลนะครับตรงนั้นจะมีห้างอยู่เอ็มโพเรียมครับพี่ต้อม
อ่าฮะ ครับ ครับ
ห่างเพียงเก้าร้อยเมตรเอง
โอ้ห้างหรูพอสมควรห้างหรูพอสมควรเลยนะครับ
ห้างหรูห้างหรูนะครับห่างเพียงเก้าร้อยเมตรรวมถึงมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพห้วยน้ำไทย
อืม ก็เป็นเอ่อเป็นแคมปัสแรกของมหาลัยกรุงเทพนะครับ
ครับก็ห่างเพียง สามจุดสาม กิโลเมตรนะครับ
อืมโอ้ไม่ไกลนะครับไม่ไกล
ไม่ไกลสุดท้ายออกกำลังกายตอนเย็นตอนเช้าก็สวนเบญจสิรินะครับ
ข้างเอ็มโพเรียมข้างเอ็มโพเรียม
ข้ามโมเรียมเก้าร้อยเมตรเองสุดท้ายเลยป่วยไข้เจ็บไข้ได้ป่วยก็โรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลชั้นนำ
ก็อยู่ในซอยไปได้ทั้งพร้อมพงษ์ทองหล่อนะครับอยู่ในซอยนะครับ
ได้ครับครับผมห่างเพียง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับพี่ต้อม
แสดงแสดงว่าสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ไม่ว่าจะเป็นของคอนโดเองหรืออยู่ข้างนอกคอนโดในบริเวณนั้นเอง facility นี่ค่อนข้างครบ complete เลยทีเดียวเชียว
ครับ ครับครับ ครบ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 ครับครบครับเพราะว่า
นะครับอืม
ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาช้อปปิ้งออกกำลังกายหรือสถานพยาบาลเนี่ยมีหมดครับนี่
อืม ครับ คือใช้ชีวิตณจุดเดียวนี้ครบทุกอย่าง
ครบเลยครับเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกครับทีนี้เรามาดูการเดินทางกันพี่ต้อมเนื่องจากว่ามันเป็นใจกลางแม้ว่าจะอยู่สุขุมวิทก็ตามนะครับก็จะมีการเดินทางที่สะดวกไม่ว่าจะเป็นเส้นสุขุมวิทเองเลยแต่ก็การเดินทางสะดวกแต่ว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงเวลาบางช่วงเพราะรถมันติด
ครบทุกอย่าง ครับ อืม คนอาจจะนึกภาพว่าสุขุมวิทเนี่ยโอ้โหรถโคตรติดเลยรถโคตรติดเลย
รถติดรถติดรถติด นะครับแต่ว่าก็ก็หลีกเลี่ยงบางบางช่วงเวลา
แต่จริงๆมันก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยที่ออกไปได้นะครับ
ใช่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 หรือไม่ก็จะมีทางด่วนเฉลิมมหานครครับห่างเพียงถ้าเป็นทางด่วนก็สามารถไปได้
ครับ อือฮึ
เชื่อมไม่ว่าจะเป็นชลบุรีจะเป็นภาคใต้ภาคตะวันออกเราก็ไปได้หมด
ครับ เส้นพระรามสี่เอยเส้นออกอโศกก็ยังมีทางดงทางด่วนพระรามเก้าก็ออกมอเตอร์เวย์ได้
ใช่ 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 ครับ
ใช่ไหมฮะพี่ครับ
การเดินทางก็จะง่าย
อืม
ครับสุดท้ายก็สามารถเดินทางในช่วงเวลาเร่งรีบกับ บี ที เอสได้ทุกสถานี
อ่ารถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า
ซึ่ง ง่ายครับตรงนี้โซนนี้แนะนำ
จะเดินทางเข้าใจกลางเมืองหรือจะเดินทางออกนอกเมืองไปต่างจังหวัดนี่โอ้โห
โอ้โห ได้
จุดเดียวครบเลย
จุดเดียวครบเลย
นะครับต่อไปนะครับ
ทีนี้ เราเลยบอกได้ว่าสาขาตัวนี้เหมาะกับการลงทุนบ้างนะครับหากแล้วก็เราจะเสริมเก็บความรู้กับครั้งนี้ให้ให้กับทาง
อืม อ่าเก็บความรู้นะครับ
ทาง นักลงทุนฟังผมมองในเคสแย่สุดก็คือมันหลุดนะครับหมายความว่า อสังหาตัวนี้เนี่ยติดมือท่านนะครับท่านลองอย่างที่ผมบอกแล้วลองไป search ดูค่าเช่าครับพี่ต้อม
อือฮึ
ค่าเช่าโซนนี้ที่ผมสำรวจมาเบื้องต้นเนี่ยอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้
ต่อเดือนต่อห้องนะครับซึ่งก็อาจจะมีการแปรผันได้ในช่วง
ต่อเดือนนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นโซนของชาวต่างชาติ
ใช่ครับนั้นทำให้ตัวค่าเช่าเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนผลตอบแทนต่อไปหากในกรณีที่ติดมือท่านแล้วท่านไม่ขายต่อก็ปล่อยเช่าได้ซึ่งราคาตรงนี้ก็เหมือนกับท่านได้รับผลตอบแทนจาก
อืม
VCare เพียงแต่ว่าทีนี้ท่านก็บริหารเอง
ประมาณว่าถ้าหลุดถ้าหลุดไม่มีการส่งเงินต่อเป็นของเราแล้วก็เอามาปล่อยเช่าได้
ถ้าหลุดถ้าหลุด ใช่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  ใช่ก็คุ้มครับเป็นการลงทุนที่คุ้มเพราะว่าราคาห้าล้านท่านรับไปเพียงล้านห้าแล้วท่านไปทำเงินต่อ
ก็คุ้มนะ ครับ
คุ้มมากครับตัวนี้
แล้วชาวต่างชาติกำลังเงินในการเช่าต่อเดือน้แค่นี้
อู สบายมากสบายมาก
ถือว่าแบบหลัก สามสี่พัน บาทสำหรับการเช่าในเมืองไทยด้วยซ้ำที่คนไทยเช่าเนาะ
ถูกครับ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 ก็เลยเหมาะนะครับตรงนี้ที่จะมาลงทุนกับทาง
อืม
VCare เราเลยรีบนำเสนอให้กับทางนักลงทุนได้ได้มาพิจารณาดูครับพี่ต้อมครับ
ครับผม สรุปว่าผืนนี้ฟันธงว่ากดไลค์ได้ไหมครับ
กดไลค์กดไลค์ได้เลยครับ
กดไลค์ได้ใช่ไหมครับโอเคครับถ้างั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้เราก็ นะครับมีความยินดีที่จะนำเสนออสังหาริมทรัพย์ ตัวนี้ให้กับท่านนักลงทุนนะครับเพราะว่ามองแล้วองค์รวมหลายๆอย่างถือว่าสมบูรณ์แบบมากสมบูรณ์มากครับโอเคครับพี่จอมครับ
ครับ ครับผม โอ้ สมบูรณ์แบบครับพี่ต้อมครับสมบูรณ์แบบมากครับ ยังไงผมขอบคุณมากครับผมที่รับชมครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ